รับไก่รับไก่
ตัวใหญ่ๆเลย อย่างใหญ่
โอ้โหยัดเค
ใหญ่เลยละตัวนี้ที่ตรวจทุกครั้งนะตัวนี้ใหญ่สุดๆเลยเนี่ยตัวนี้
มัน
เฮ้ยคอมันเบี้ยวอยู่มันแบบมันเพิ่งไอ้ขยายกรามไงหนีไม่ได้อย่างงี้ มันจะขย้อนกำลังอิ่มเลย
ดูไก่สามตัว
ไก่สามตัว
แล้วเอานกมาไงวะ
เล่นสามตัว
ให้นกในห้องเที่ยวเป็นเพื่อนเล่นบ้าง
แล้ว
ไม่ปล่อย เอาลากเลย
โอ้โห
มันไม่ใหญ่หรอก
อืมไม่ใหญ่
กินไก่ไป
บอลจับหางนี่ไอ้นี่เลยสไลด์เข้าเลย